สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ป้าก็มาอ่านนิทานอีกแล้วนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะคุณพ่อคุณแม่เอากลับไปฝึกเด็กๆนะคะฝึกเรื่องความจำก็ได้ถ้าฝึกเรื่องความจำก็อย่างที่ป้าบอกก็คืออาจจะไม่ต้องเปลี่ยนเนื้อเรื่องมากมายนะ ก็อ่านช้าชัดและให้เด็กๆดูภาพคำถามอาจจะถามนอกเหนือจากสิ่งที่ป้าถามไปก็ได้นะคะก็เป็นเรื่องการฝึกความจำก็คือฟังซ้ำหน่อยไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณพ่อแม่อยากจะฝึกเรื่อง การจับใจความอันนี้คุณพ่อแม่อาจจะต้องเปลี่ยนรายละเอียดของเรื่องเปลี่ยนคำถามคิดคำถามขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะเพื่อจะให้มีประโยชน์สูงสุดนะคะ ในการจับใจความเนี่ยป้ามักจะแนะนำเด็กตั้งแต่4 ขวบครึ่งเป็นต้นไปที่ควรจะมีทักษะการจับใจความแล้ว งานจับใจความแบบนี้เป็นงานที่ต้องใช้เวลาในการฝึกมันจะไม่ได้ในครั้งแรกๆนะคะ วันนี้ป้าจะมาอ่านนิทานเรื่องมีมี่กับตุ๊กตานะคะ มีมี่มีตุ๊กตาสัตว์อยู่มากมายคืนวันหนึ่งพอลืมตาขึ้นมาปรากฏว่าเจ้าตุ๊กตาสัตว์เหล่านั้นกำลังเล่นกันอยู่ ตุ๊กตาหมีแพนด้ากำลังเข็นรถบัส ตุ๊กตาหมีหยิบกลองจากกล่องมาเล่น ส่วนตุ๊กตาหมีโคอาล่ากำลังเล่นที่เคาะจังหวะ ตุ๊กตากระต่ายกำลังสั่นกระดิ่งอย่างสนุกสนานมีมี่จึงลุกไปหยิบขลุ่ยมาร่วมเล่นกับตุ๊กตาสัตว์ทั้งหลาย คำถามเป็นยังไงคะให้โยงเส้นแสดงว่าใครเล่นของเล่นอะไร เด็กๆจำได้ไหมคะ มาค่ะป้าจะเฉลยหมีแพนด้าเล่นอะไรคะหมีแพนด้าทำไมคะ เล่นรถบัสอยู่รถบัสรถเข็นเด็กเล่นอยู่นะคะต่อมาเป็นยังไงคะเป็นคุณหมีหยิบกลองออกจากกล่องมาเล่นนะคะ และคุณกระต่ายเป็นไงคะตุ๊กตากระต่ายกำลังสั่นกระดิ่งอย่างสนุกสนานส่วนหมีโคอาล่า กำลังหยิบที่เคาะจังหวะออกมาเคาะนะคะเพราะฉะนั้น คุณหมีแพนด้าก็จะโยงไปที่ B คุณกระต่ายก็จะโยงไปที่กระดิ่งนะคะที่ D คุณหมีโคอาล่าจะโยงไปที่ F นะคะและคุณหมีธรรมดาจะโยงไปที่คุณกลองโยงไปที่กลองนะคะ งานแบบนี้งานโยงเส้นป้าสอนเคล็ดลับให้เด็กๆนะคะเด็กๆโยงอันที่เด็กๆจำได้ก่อนโอเคไหมคะเป็นเทคนิคง่ายๆไม่ต้องเรียงตามที่โจทย์เขาเรียงมาให้เราก็ได้เรียงโยงเฉพาะอันที่เราทำได้ก่อน แล้วมันจะค่อยๆลดตัวเลือกลงไปลดตัวเลือกลงไปเด็กๆจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะคะ เรื่องเพื่อนรักไปสวนสาธารณะนะคะ ทาโร่กับฮานะเป็นเพื่อนสนิทกันเพราะบ้านอยู่ใกล้กัน วันอาทิตย์ที่แล้วทาโร่หิ้วกรวย ตาข่ายจับแมลงกับตะกร้าใส่แมลงฮานะหิ้วถังน้ำและพลั่ว ชวนกันไปสวนสาธารณะใกล้ๆพอถึงสวนสาธารณะทาโร่ก็สามารถจับผีเสื้อและแมลงปอได้ทันทีโดยมีฮานะปรบมือกันอยู่ข้างๆหลังจากนั้นฮานะเดินไปที่หลุมทรายแล้วสร้างภูเขาลูกใหญ่ใช้พลั่วขุดเป็นอุโมงค์อีกด้วย ทั้งสองคนจึงไปเล่นชิงช้า แล้วเดินไปเล่นไม้ลื่น ระหว่างนั้นมีเด็กเล็กๆคนหนึ่งไม่กล้าเล่นไม้ลื่น ฮานะจึงชวน เล่นไม้ลื่นด้วยกัน หลังจากนั้นเด็กหญิงก็มีสีหน้าที่ดีใจมากขึ้น โอเคไหมคะ งานแบบนี้เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาว การเห็นโจทย์เห็นภาพโจทย์อยู่แล้วเนี่ยจะช่วยให้เด็กๆจับใจความได้ดีขึ้นนะคะ มาดูคำถามกันค่ะ ข้อที่ 1 ให้กากบาทสิ่งที่ทาโร่หิ้วไปสวนสาธารณะและวงกลมล้อมรอบสิ่งที่ฮานะนำไปสวนสาธารณะ จำได้ไหมคะ เด็กๆต้องการกากบาทอะไรบ้าง เด็กๆต้องการกากบาท กลวยตะข่ายจับแมลงใช่ไหมคะกากบาทตัวนี้เพราะว่า ทาโร่เป็นคนเอาไปกับ ตะกร้าใส่แมลง เพราะฉะนั้นต้องการกากบาท1กับ5นะคะ ในขณะที่ฮานะหิ้วอะไรไปคะฮานะหิ้วถังน้ำและพลั่วไป เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องวงกลมถังน้ำเบอร์6และพลั่วคือเบอร์3นะคะ ข้อที่2ทาโร่จับอะไรบ้าง ในสวนสาธารณะ จงกากบาท จับอะไรได้ไหมคะจำได้ไหมคะจับแมลงปอกับผีเสื้อนี่เอง ตอบข้อ3กับข้อ4นะคะ ข้อที่3ทาโร่กับฮานะเล่นอะไรบ้างในสวนสาธารณะ เด็กๆจำได้ไหมคะทาโร่กับฮานะเล่นอะไร เล่นชิงช้าอย่างหนึ่งแน่ๆแล้วก็ทำไมคะอันสุดท้ายที่เล่นคือไม้ลื่นที่ฮานะช่วยเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งให้เล่นไม้ลื่นด้วยกัน โอเคไหมคะนะคะหวังว่าเด็กๆคงจะจำได้แต่เด็กๆยังตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะทักษะการฟังเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนนะคะแล้วก็ต้องฝึกฝนกันอย่างเป็นประจำด้วยไม่ใช่ฝึกฝนแบบสัปดาห์ละครั้งแล้วคุณพ่อคุณแม่จะคาดหวังว่าเด็กๆจะจับใจความหรือมีความจำได้ดีขึ้นเนี่ยไม่ใช่เพราะฉะนั้นมักจะส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้ปกครองอ่านหนังสือให้ลูกฟังนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ